แต่ว่าบ่ให้ตั๋วเพิ่น
โดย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 
ประมาณนั้น
โดยโดย
อ๋อ ก็ถือว่าถ้าคือทางเจ้านี่ปิดใจกับเพิ่นนี่เพิ่นสิพร้อมแบบดูแลทั้งครอบครัวเนาะ
แม่น
โอ้ก็ถือว่าทางเจ้าก็เชื่อใจเพิ่นใน100%เนาะ จึงได้กล้าออกมาแบบปิดใจกับเพิ่นเนาะ
นั่นแหละ
โดย
แบบหนุ่มคนอื่นที่ว่าเคยทัก
เนาะ
มาทัก
เฮาหลังจากที่ว่ามาถ่ายทำขึ้นกระโดดนานเนี่ยเนาะ
แม่น
บ่ได้มาอัปเดตอีกจักเทื่อเนาะมื้อนี้ก็สิมา
แม่น
อัปเดตขึ้นหรือว่าจังใดก็ว่ากันไปเนาะ เป็นจังไดเนาะบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่ มื้อนี้บ่ได้ไป ก็เลย <laughs> ว่างก็เลยมาให้ YouTube เพิ่น มาปิดใจให้
มื้อนี้อะสิปิดใจสิบ่มื้อนี้นะ
แม่น
สาเหตุนั้นได้จังว่าปิดใจ
แบบว่า ก็แบบมีคนเข้ามาลมแล้ว แล้วก็แบบว่าเพิ่นก็ว่าให้ปิดใจอิสังประมาณนี้
อ๋อแบบคนที่ว่าให้ปิดใจนี่ ลมกันดนแล้วบ่
ก็ได้ประมาณฮอดละ2อาทิตย์เนาะตั้งแต่ มาสัมภาษณ์ครั้งแรกจนฮอดมื้อนี้เนาะ
เปิด อ๋อโดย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 
ก็ได้
ก็คือว่ามั่นใจกับคนนี้
แม่นแล้ว <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็จั่งให้มาแบบปิดให้แม่น
ปิดใจอ๋อ หนุ่มทางใดเกาะ
ทางฝั่งไทยเนาะ
ทางฝั่งไทย อายุเพิ่นหลายบ่
ก็บ่หลายประมาณ40ปลาย
พอดีอ้อๆเนาะ <laughs> 40ปลายนี่โอ้โธ่
<laughs>
ก็
พอดีดูดีเนาะ
แม่น ก็คือว่าถูกอกถูกใจทางเจ้าเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
จังว่ายอมมาปิดใจกับหนุ่มคนนี้ แบบรู้ชื่อเสียงของเพิ่นแหละ
ก็รู้แล้วแต่ว่าอันนี้ขออันชื่อเพิ่นขอปิดเป็นความลับเนาะแบบว่า
โดยโดย
เพิ่นก็มีแต่ว่าอยากให้ปิดใจซื่อๆหั้นนะ
โดยโดย
โดย
อ๋อแล้วก็คือว่ารู้ว่าเพิ่นอยู่ฝั่งไทย
แต่ก็เพิ่นเคยมีครอบครัวหรือว่าคือจังใดเนาะ
แม่น ก็ที่ผ่านมาก็เพิ่นว่าเคยมีแล้วแต่ว่าแบบ แยกกันอยู่แบบไปกันบ่ได้อิสังหั้นนะ
อืมโดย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  ก็คือ
บัดนี้ก็ร่วมกันนี่ร่วมคู่มือคู่มือบ่
แม่นก็แบบช่วงว่าอันก็ลมกันทุกมื้อบางเทื่อไปเวียกไปอิหยังก็บ่ได้ลมเลยว่ามีเวียกมีงานอิหยังก็บอกเพิ่นว่าเออคาเวียกคางานเด้ออิสังประมาณนี้
อืม
เลยก็เข้าใจเนาะ
แม่น
บัดนี้คือเพิ่นมาให้ปิดใจแล้วก็เพิ่นได้แบบเพิ่นพร้อมสิดูแลเจ้าบ่
ก็แม่นเพราะว่าได้ตกลงกันแล้ว
ตกลงกันว่าแนวใดสาเหตุ
ตกลงที่แรกก็ว่าเออถ้าว่าในกรณีที่น้องปิดใจแล้วอ้ายสิว่าจั่งใด
โดย
แล้วเพิ่นละว่าเออคันว่าเจ้าจริงใจเจ้าก็ต้องปิดใจแล้วเออเรื่องอันการแบบดูแลหรือว่าแบบสร้างครอบสร้างครัวก็เออก็อ้ายพร้อม
โดย
แต่ว่า บ่ให้ตั๋วเพิ่น
โดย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 
ประมาณนั้น
โดยโดย
อ๋อก็ถือว่าถ้าคือทางเจ้านี่ปิดใจกับเพิ่นนี่เพิ่นสิพร้อมแบบดูแลทั้งครอบครัวเนาะ
แม่น
โอ้ก็ถือว่าทางเจ้าก็เชื่อใจเพิ่นใน100%เนาะ จึงได้กล้าออกมาแบบปิดใจกับเพิ่นเนาะ
นั่นแหละ
โดย
แบบหนุ่มคนอื่นที่ว่าเคยทักมาทักลมกับเจ้านี่ข้อยบอกเลยเลย คือสิอกหักบ่ให้เว้าเลยนะ <laughs> แม่นๆๆ
<laughs> เป็นแถวเนาะ
มันก็มีหลายกรณีเนาะบางคนก็แบบลมแบบลมกันเป็นทิศเป็นแบบเป็นทิศหรือว่า2-3มื้อแบบอยู่ๆก็บ่ได้ผิดบ่ได้เถียงหยังเพิ่นก็บล็อกไปเลยบล็อกเฟซอิหยังหรือว่าสาเหตุที่แบบว่า
โอ้
เพิ่นมีครอบครัวบ่หรือว่าแนวใดแบบคันให้ทักหาก็เป็น ช่วงเป็นเวลาบ่แม่นว่าสิทักได้ตลอด24ชั่วโมงเลยมันบ่แม่นแบบนั้นเพิ่นว่าว่าเออตอนแลงอั่นอ้ายบ่ว่างเด้อเจ้าอั่นอ้ายว่างแต่ตอนแบบกลางวันนี่เออทักมาอิหยังได้ประมาณนี้หั้นนะแล้วอยู่ๆเพิ่นก็แบบเงียบไปเลยแล้วก็ติดต่อบ่ได้เลยประมาณนั้น
แสดงว่าเพิ่นนี่บ่ได้โสด ซั่นคำคนโสดเพิ่นสิบ่นัดเป็นไม่ด้ำไม่ด้าเนาะคิดฮอดยามใดก็ว่างยามใดเพิ่นก็สิโทรซำคำโสดแท้นะ
แม่น แม่นๆประมาณนั้น
หรือว่าเฮ็ดงานกลางคืนบ่ <laughs> เฮ็ดงาน24ชั่วโมง
<laughs>
อาจเป็นไปได้
<laughs>
เฮ็ดงาน24 ชั่วโมงมีเวลาพักเด้
มันก็มีหลายกรณีเนาะ
โดยแต่ก็คือแบบว่าทางเจ้าก็เลยว่าเอออย่าแล้วเนาะแบบ เพิ่นบ่สนใจอยู่ๆเพิ่นก็บล็อกเรา
โดย
แม่น
อ่ะบ่ง้อแหละเรามีคนลมอยู่ <laughs> โดย
บางเทื่อเราโทรไปบ่รับ บ่รับจนได้เว้าว่านู่นนี่นั่นจนว่าเออสิเอามาอยู่สิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบว่าเออฝากนั่นฝากนี่มาให้หั้นนะ
อืม
อ๋อ
บัดพอแบบใกล้สิฮอดมื้อฮอดยามผัดเงียบไปแนวนี้หั้นนะประมาณนี้
อ๋อ
หรือว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าให้
เพิ่น
แม่น
ความหวังแล้วคืออาย
แม่นย้านประมาณนั้น
แล้วก็เกิดทางเจ้าก็เลยบล็อกเจ้าซะอะ
แม่น
สาเหตุนั่นนี่เด้แต่ว่า
โดยบางทีก็ตั๋ว
เว้าแต่เฮ็ดบ่ได้หั้นเด้
ตั๋วเนาะบางเทื่อก็เว้าแต่ปาก
แม่นๆ เพราะว่าเว้าให้ความหวังนะเออจั่งซั้นจั่งซี้เอออ้ายสิฝากนั่นอ้ายฝากนี่ไปให้เด้อแต่อันนี้ก็ปฏิเสธเพิ่นอยู่ว่าเออบ่เป็นหยังขอเพียงแต่บ่ตั๋วอันนี้ก็ปฏิเสธนะ
โดย
โดย
พอฮอดเวลาใกล้สิฮอดมื้อฮอดยามแล้วบัดนี้ตื่นเช้ามาปึ๊บเอ้าเป็นอิหยังก็บ่รู้ แล้วบัดนี้ก็เงียบไปเลยประมาณนี้
อืม โดย
โดยโดย
เพิ่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้เว้าคือเออหากแนวนั้นแนวนี้เด้ออั่นคันว่าแนวนั้นแนวนี้ไปปิดจอกปิดใจเพราะว่าผู้ที่หนึ่งเขาบอกให้ปิดใจแล้วก็คือเงียบไปอันนี้คือแบบว่า ผู้ที่สองแล้วเออก็ลองเชื่อใจเพิ่นเพิ่นก็จริงจังอยู่หั้นนะแบบ
อืม
เบิ่งคนก็คือสิแบบ เว้าได้เฮ็ดได้หั้นนะประมาณนี้ก็จั่งแบบว่าเออลองให้โอกาสเลาอีก ผู้ที่สองที่คันว่าอันนั้นแล้วแล้วก็ถ้าเบิ่งตัวจริงยังสิมีอีกดอก
โดย
ยังสิรู้ความจริงว่าเออสิเป็นไปได้จั่งใด
โดย อ๋อ
โดยแต่ว่าเราคุยเปรียบเทียบก็มันก็สิรู้สึกได้แม่นบ่กับคนนี้นะ
แม่นๆเพราะว่าเพิ่นก็สปอร์ตอยู่ฟังเพิ่นคำเว้าคำว่าอีกอย่างหนึ่งหน้าที่การงานเพิ่นก็ใหญ่เตอยู่หั้นแต่ว่า ต้อง เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกหั้นนะเฮ็ดแนวใดเราก็แบบอยากได้เป็นครอบเป็นครัวเนาะ
โดย โดย
ก็ลองเบิ่งบ่สายดอกถ้าว่ามันพลาดอีกหั้นนะ
เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดงานหยังเกาะอะนะอยากขออนุญาตถาม
อันนี้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในบริษัทเพิ่นเป็น บริษัทจักบ่รู้บริษัทอิหยังก็อั่นแล้วเพิ่นว่าเป็นหัวหน้าแบบว่าเขาเอิ้นว่าแบบบอสๆแบดๆอิหยังประมาณนี้หั้นนะ
อ๋อ
อ๋อ
แบบ
อืมอืมๆ
เออประมาณนี้แหละ
โอ้ยเนาะเราก็แนวนี้แหละเราบ่รู้เนาะ
<laughs> อันนี้ก็บ่ได้ถามรายละเอียดเพิ่นคักหั้นนะอันนี้ก็
อา อาๆๆโย่
เพิ่นเป็นหยังก็อย่าเพิ่นดอกเนาะคะแนนว่าเป็นคนดีก็พอแหละเนาะ
แม่น
แม่นๆ
โดยโอ้ก็ถือว่าแบบ
เพิ่นก็โอเคอยู่การเว้าการจาก็เป็นตาน่าเชื่อถือ
อื
แล้วก็มีบ่เพิ่นสิวางแผนอนาคตแบบว่าสมมุติว่าปิดใจแล้วเพิ่นสิมีแผนว่าสิมาแต่งงานบ่หรือว่าสิเป็นแนวใด
ม
แม่นๆเพิ่นมีอันนี้ก็ได้เว้ากันแล้วเนาะเพราะว่าแต่ก็
อย่างนี้
ยังบ่ได้อั่นแบบ ลงเอยอิสังกันคักหั้นแต่เพิ่นก็เรื่องวางแผนเพิ่นก็บอกว่าเออสมมุติว่านู่นนี่นั่นถ้าว่าเราเข้าใจกันก็เอออ้ายสิเอาโตไปอยู่นำโน่นๆหยังประมาณนี้แหละ
โอ้
เพิ่นก็เป็นคนอีสานบ่
ก็ แม่นแต่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพน่าจะประมาณนี้
แต่เพิ่นก็เว้าลาวได้เนาะ
แม่นเว้าได้
โอ้จักหน่อยเช้าอันสุกก็สิได้ไปฝั่งไทยพู้นแหล้วเนาะบัดนี้เนาะ
วันนี้
สาธุให้ได้ไวนี้
<laughs>
เพิ่นก็เพิ่นมีเวียกมีงานเฮาต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะอันเพิ่นสิมาอยู่พี่ก็บ่ได้นอกจากว่าเพิ่นว่างงานเพิ่นจังสิได้มาเที่ยวทางนี้เนาะ
แม่น แม่นแม่น
อืม
เพราะเพิ่นก็งานหลายแหน่เวียกหลายเฮ็ดเวียกหลาย
แม่นอยู่เนาะเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เพียงพอแล้วเพิ่นก็อายุ40ก็พอดีเนาะ
อืม
แม่น
พอดีแบบเป็นคนกำลังสร้าง
แม่นแบบ
ส่ำนี้นะ
ก็คือแบบทางเจ้าก็แบบ ตอนที่ว่าเปิดใจก็คือว่า อายุเพิ่นก็ประมาณนี้เนาะเจ้าที่ว่าเล็งๆไว้เนาะก็ได้
แม่น
แม่น
สมใจแล้วเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> เออ
โดย
ขอให้เป็นจริงก่อนเนาะ
อ่ะ
จ้ะ
ตอนนี้กำลัง อันเบิ่งหัวใจกันก่อนตอนนี้เนาะ
แม่นแม่น
เออ
สู้พิจใจแล้วสินะได้มันสิแบบให้ความมั่นใจของเพิ่นบ่ว่าเพิ่นสิคบกับเจ้าคนเดียวหรือว่าสิคบกันเป็นแฟนอย่างจริงจังบ่บัดนี้นะ
แม่นน่าจะเพราะว่าเพิ่นก็ได้เว้าแล้วว่าเออคันว่าปิดใจเนาะเพิ่นก็เว้าคืออย่างที่แบบ อันว่ามาหั้นแหละว่าเออสิคบผู้เดียวแล้วก็สิจริงใจแล้วก็สิพร้อมดูแลแบบว่าเออเอาเป็นลูกเป็นเมียหรือว่า
อืม
เบิ่งแยงครอบครัวนี่น่ะถ้าว่า มันแบบว่าบ่มีอิหยังผิดพลาดหั้นนะ
เพิ่นก็สินั่นเนาะ
แม่นๆก็คือเว้าเลยเนาะสิว่าไปก่อนเราก็บ่รู้อนาคตแม่นบ่ล่ะเอออยาก
แม่น
แม่น
ถ้าอยากรู้อนาคตคือหลับตา เนาะแม่นหลับตาแม่น้องพลอย
<laughs>
หลับตา
หลับตาก็บ่ฮู้
เออแม่นหลับตาคือมืดเออแม่นแหละเราบ่รู้ดอกว่าสิเป็นจั่งใดเนาะภายหน้าภายแบบภาคหน้าพู้นนะแต่ว่าคือถ้าว่าเจ้ามั่นใจว่าคนนี้แล้วเนาะ
<laughs> หลับตาก็รับอย่างเดียว แม่น
แม่น
ก็ให้สมหวังเนาะ
โดย
โดย
ถ้าว่า
ก็ปิดใจคุยกับเพิ่นลองเบิ่งเนาะ
แม่นๆๆ
ถ้าเราบ่ปิดใจเพิ่นก็สิบ่เชื่อมั่นคือเพิ่นก็สิบ่ลมต่อไป
แม่น แม่นเพราะว่าเราก็อยู่ไกลกันแหน่อันหนึ่งก็ได้ก็เออก็ลองปิดใจแล้วก็พร้อมที่แบบเออมีหยังก็
อืม
เว้ากันลมกันลองเบิ่งคันว่า โอเคก็คือแบบเพิ่นพร้อมแล้วก็ได้
โดย
แต่ข้อยว่ามั่นใจว่าสาวสุกนั่นคือสิร้อยกับอ้ายเพิ่นอยู่แต่ปัญหาแบบเปิดปิดใจไปแล้วนะมื้อแลงอ้ายเพิ่นเบิ่งคลิปยังสิไปเลยไปจัก
แม่นอยู่
<laughs> อ้าวเนาะบางเทื่อโล่งใจเด้ซะก็ว่าหยอก
<laughs>
อ๋อ
หั้นล่ะ
คันไปเลยเดี๋ยวว่าโอ้โฮเดี๋ยวเห็นเลย
อ้าวข้อยอุตส่าห์ปิดใจมื้อนี้ติ
สิได้ สิได้ตามหาเอาอีกแล้ว
โทรหาบ่
หนุ่มคนนี้อยู่ไสติคือเฮ็ดอันนี้กับข้อยว่าเลยเนาะ
เออ
<laughs>
ก็บ่เว้าเลยเนาะ
ประมาณนั้นติ
เออก็คือเว้าเลยเนาะถ้าว่าอ้ายเพิ่นเบิ่งคลิปนี่เพิ่นคือสิดีใจแหละเนาะ
โดย
แบบทางผู้สาวเพิ่นหรือว่าสาวสุกเพิ่นก็จริงจัง
ก็ได้เฮ็ดตามคำขอเพิ่นขอมาเนาะ
แม่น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 เพราะว่าให้ปิดก็คือปิดเด้
โดยโดย
ทั้งๆที่ผู้บ่าวก็รออยู่
เราเบิ่งคลิปพวกเฮาเฮ็ดลงนี่แหละเนาะ
โดยโดยก็คือสิแบบอกหักบ่ให้เว้านะเนาะสวัสดเนาะ
ว่าเป็นจังได
อืม
แบบว่า
สาวสุกเฮ็ดเส้นข้อยแล้วว่าซั่นเออหลายหนุ่มก็ว่าแนวนั้นละ
<laughs> ส่วนใดอันแบบหนุ่มๆทักมาตอนเปิดใจก็หลายอยู่บ่ตอนเปิดใจตอนแรก
แม่นหลายแต่ว่าประมาณ2มื้อ3มื้อก็คือเงียบเงียบเลย
อืมหายผ่านไปเลย
แม่นมีแต่เพิ่นพู้นแหละตั้งแต่อั่นเปิดใจครั้งแรกจนมาฮอดนี่เพิ่นก็ทักเพิ่นก็ถามว่าเอออยู่จั่งใดกินจั่งใดแนวนั้นแนวนี้เพิ่นก็แบบ
เสมอ อัน
เสมอต้นเสมอปลาย
โทร แม่น
ก็เลยอยู่ได้กันฮอดนั่นเกือบเป็นเดือนเลยเนาะ
อืม
แม่น
แบบแต่ละคนนี่ทักเข้ามาประมาณมื้อสองมื้อแล้วหายไป
แม่น
แต่เพิ่นนี่คือทนแบบอยู่จน ตอนแรกจนตอนนี้เนาะ
แม่น
เออก็คือสิเป็นคนตลอดไปหั้นแหละเนาะ
นั่นแหละคำหนุ่มๆคน
แม่น
อืม
ใดอันทนได้แบบนี้ก็ดีคือกันเนาะส่วนใดมีแต่ร่มมือสองมือแล้วก็หายไปแบบ
โดยโดย
แม่น
นี้เนาะ
สมมุติว่าคือทางอ้ายเพิ่นสะสุกอ้ายเพิ่นนี่เจ้านี่ตกลงเป็นแฟนหรือเป็นภรรยากันเอาง่ายๆซะเนาะค่ะเลื่อนขั้นฮอดพุ่นเนาะแต่ทางเจ้านี่คิดว่าอยากว่าวางแผนแบบเฮ็ดอนาแบบ
แม่น
มีแบบคิดไว้อยู่บ่อยากค้าขายแบบนี้หั้นนะ
ก็คิดได้เพราะว่าเราก็เนาะแบบบ่ได้มีอั่น แบบบ่ได้มีเวียกเฮ็ดแบบนำรัฐนำอิหยังบ่มีแต่เราก็อยู่แบบนี้แต่ว่าคันว่าได้เอากับเพิ่นอันนี้ก็วางแผนว่าเออก็อยากเฮ็ดธุรกิจน้อย
อืมน้อยๆยังน้อยๆ
อืม
ๆก็แบบว่าเออ <laughs> ก็แบบว่าเปิดร้านแบบว่าคันว่าอันนั้นเนาะคันเป็นคือที่คิดก็แบบอยากเปิดร้านแบบ
ตำบักหุ่งบ่ <laughs> เฮ็ดหยัง
gift shop หรือว่าขายแบบเครื่องสำอางอิหยังประมาณนี้หั้นนะ
อ๋อ อ๋อๆๆๆเป็นคนมักแต่งนี่เนาะเราต้องมักด้านนี้เนาะเออก็บ่ติ
โอเคมางาม <laughs> ขายเครื่องสำอางขายนั่นขายนี่เนาะ
เออ แม่นแม่นๆๆก็
อืม
คิดได้แล้วมันก็แบบว่าอิหยังมามันก็แบบ มันก็บ่ลงทุนหลายปานใดหั้นนะก็จักเติบหนึ่งอยู่หั้นก็เราคือสมมุติเราลงซื้อเครื่องเข้าเราก็เอาตัวนี้ไปหมุนกับตัวนี้ตัวนี้ประมาณนี้หั้นนะ
แม่นๆๆๆ
มันก็สิสำบายเครื่องแห้งมันจังบ่เสียเนาะ
แม่น
แม่นถ้าไว้โดนก็เบิดคุณภาพกันได้ซะว่าเนาะแล้วก็เอาขายบ่ดีเด้
<laughs> เครื่องสำอางอะติ
<laughs> สมมุติว่าสมมุติสิดอกเนาะใส่เองบ่มีปัญหาเนาะก็สิเบิดคุณแล้วใส่เอง
ใช้เองไปเรื่อยๆ
เอาไปจ่ายให้หมู่ใช้
เออแม่นต้องแบบเออมาต้องบังคับให้เอาว่าซี้เนาะ
แม่นประมาณนั้น
เออ
แม่นๆแต่ว่าก็คือเราขายเครื่องประเภทสำอางมันก็โอเคกันเนาะเพราะว่าเราก็แบบว่า
แม่น
คนซุมื้อนี้เขาก็นิยมแต่งหน้าแต่งตาอยู่แล้วแม่นบ่ตัวใดมันดีๆราคาดีมันใช้คักบ่ทนทานแบบซี้มันก็ใช้
แม่นแหละ
ก็ขายดีก็คือความคิดเจ้าก็โอเคเนาะสวัสดีเนาะ
โดย
อืม
คือมีแผนบ่อันทางอ้ายเพิ่นสิมาเที่ยวยังบ่ทันได้มาบ่จังได๋
อันนี้เพิ่นก็เว้าเพิ่นก็เคยเว้านะส่วนหลายเพิ่นเวียกสิหลายถ้าว่าได้มาก็คือสมมุติคันว่าสมมุติเอาเป็นเมียเนาะได้เป็นเมียแหละคันว่าเพิ่นมาเยี่ยมแม่เฒ่าพ่อเฒ่าก็น่าจะประมาณปีหนึ่งก็ประมาณเทื่อสองเทื่อประมาณนี้เพราะว่าเวียกเพิ่นหลาย
โดย อืม
เลย
และอีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ไปอยู่นำเพิ่นเนาะก็เวียกเราก็ทางนั้นแหน่มีแต่ประมาณแบบเพิ่นเว้าแบบนี้หั้นนะ
ส่วนหลายเพิ่นก็อยากให้สาวสุกนี่ไปหาเพิ่นไปเที่ยวดินน้ำเพิ่นเนาะส่วนหลายเนาะ
แม่น คันว่าเอากันไปแล้วเพิ่นก็ให้ไปอยู่บ้านนำเพิ่น
อืมเพิ่นมี
ประมาณนี้
ไว้
บ้านเป็นของตัวเองบ่
แม่นเพิ่นมีบ้านมีรถมีครบทุกอย่างเลยมียังแต่บ่ทันได้มีแต่แบบ
เมีย
เมีย
เมีย <laughs>
สิเอาเมียไปดูแลบ้านหรือว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้เพิ่นเนาะ
เฮ็ดกินเฮ็ดกิน
แม่นๆเฮ็ดกินเวลาเพิ่นมานี่ต้องแบบเออได้กินอิหยัง
กินหยังว่าแจ่วกบว่าซั่นเนาะ <laughs> เอาใครกินบ่เป็นเด้บ่เนาะเฮ็ดนั่นน่ะแกงหน่อไม้วะ
ถ้าเอาเป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นแม่ของลูกกับแม่นเนาะ
โดยแม่นล่ะอืม
นั่นแหละเพิ่นก็วางแผนกันไว้แล้วเรื่องเงินสินสอดนี่ได้สาได้เว้ากันอยู่บ่
อันนี้ยังบ่ทันได้เว้าเพราะว่าเราก็แค่เริ่มต้นแบบเฮ็ดให้เพิ่นเชื่อใจก่อนถ้าว่าภายมื้อหน้ามื้อในเนาะถ้าเพิ่นว่าเออตอนนี้อ้ายก็อั่นเจ้าอั่นให้เลาถามว่าเออเจ้าพร้อมคักแล้วบ่ถ้าว่าน้องว่าเออพร้อมคักแล้วเพิ่นจั่งมาแล้วก็แล้วจั่งอั่นเรื่องสินสอดนี่แล้วจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
จังไปอีก ตามขั้นตอนเนาะ
แม่น
แม่นสิเว้าว่าเดียวแล้วจั่งเพิ่นหนีจากเราเนาะ เออกำลังคุยสิให้ปิดใจเพิ่นสิเว้าเรื่องค่าดองบัดเสนอเขาเจ้าก่อนมันก็บ่ไหวแม่นบ่
แม่น
เราเป็นผู้หญิงเนาะ
แม่น
เอออยากได้ก็ต้องอดเอาซะว่าแบบนี้หั้นนะเนาะ
<laughs> ก็ต้องให้เพิ่นนั้นว่าเพิ่นพร้อมครั้งแรกจะพร้อมไปขอไปแต่งจังว่ากันอีกเทื่อนึงเรื่องน่ะเนาะ
แม่นๆๆอุ๊ย
แม่น
นั่นแหละเพิ่นก็บ่ได้อยู่ไกลแต่ว่าอยู่แถวต่างจังหวัดนี่ก็อยู่
แม่นแต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่แถวบ้านเพิ่นน่ะอยู่แถวนี้แหละแถวอั่นแถวแถวนครพนมนี่บ่น่าจะประมาณนี้แต่ว่าเพิ่นเข้าไปเฮ็ดเวียกแถวในเมืองแถวกรุงทอกรุงเทพพู้นติ
โอ้ยก็ใครแน่มันใกล้เนาะแห่ไปแห่มาก็ง่ายแน่
ประมาณนี้
อยู่ใกล้เนาะอยู่นครพนมนี่เนาะก็บ่ใกล้ปานใดได้ถ้ามุกดาหารนั่นก็ยังสิใกล้กว่า
แม่นแม่นแม่น อันนี้ก็ใกล้คือกันสวัสดิ์ใกล้กันเฮาขวมไปทางท่าแขกเด้
แล้วก็ข้ามไปทางนั้น
แม่น
เออแม่นก็ง่ายเบิดหั้นนะ
เนาะเนาะ สมมุติว่าเพิ่นนั่นสิแต่งงานสิขอหยังกับเจ้านี่สิเอาเจ้าไปอยู่บ้านนครพนมหรือสิเอาไปอยู่กรุงเทพนำ
อันนี้เพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่นครพนมก็มีอยู่กรุงเทพก็มีแต่ว่าเลาก็สิน่าจะเอาไปอยู่ในแถวกรุงเทพนำเพราะว่ามันใกล้บ่อนเฮ็ดเวียกเลาแหน่
อื ม เพราะว่าเราต้องอยู่ปัจจุบันเนาะ
อืม
แม่น
อยู่นี่ก็เทศกาลจังมา ลาวมาหาสาวสุกแล้วก็จังไปพุ่นต่อ
ก็คือทางอ้ายเพิ่นก็ได้วางแผนอยากมาหาสาวสุขอยู่บ่
ก็ว่างแต่ว่าค่ะถ้าเพิ่นมาได้ก็น่าจะบ่ได้อยู่โดนอย่างเก่งก็ประมาณ3-4มื้อประมาณนี้เพราะว่าเวียกเพิ่นหลายเดะ
โอ
อื้ม
วางแผนว่าสิได้มาถ้าได้มาก็น่าจะประมาณเดือน12
เดือนโอ้ก็ใกล้สิ
แบบช่วง
ประมาณนี้
ฮอดเด้เนาะ
ปีใหม่สงกรานต์บ่แบบนี้เด้เนาะแบบเพิ่นพักแบบพักยาวนะเสมอ
แม่น แม่นๆๆ
อืมอืมๆๆๆโดยๆๆๆก็ถือว่า
เพิ่นเฮ็ดงานบริษัทเนาะ
โอเคนะเพราะว่าทางแบบว่า ทางลาวก็คือแบบ สาวสุกก็คือสิฮักมักฮักฮักอ้ายเพิ่นนี่
จริงใจ ถือว่าฮักร้อยบ่
จักเปอร์เซ็นต์เอาข้อยอยากถามก่อนสาวสุกนี่
อันนี้เนาะตอนที่แรกลมกันทำอิฐก็บ่ได้มีความรักบ่ได้มีความมักอิหยังเพราะว่าเราก็หาก็แค่เริ่มต้นรู้จักกันเนาะ
โดยๆ
แล้วพอแบบไปสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็แบบ มื้อนั้นยังจำได้เลยแบบเพราะว่ามื้อนั้นมันแบบมันมีอั่นเรื่องที่แบบบ่สบายใจเราก็ปรึกษาเพิ่นเพิ่นก็โอเคเพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยแต่ว่าก็ช่วยคำเว้าคำว่าอิหยังนี่แหละ
โดยโดยโดย
แล้วก็เพิ่นก็เว้าว่าเพราะว่าเนาะคันว่าสิให้เงินก็อันนี้ก็บ่แม่นเว้าเรื่อง แบบเรื่องเงินเรื่องคำอิหยังหั้นนะแต่ว่าแบบ
โดย
อืม
อันเว้าสู่ฟังว่าความดีของเพิ่นหั้นนะแล้วมันเฮ็ดให้แบบว่าเรารู้สึกดีได้ลมได้อยู่นำอิหยังแบบเขาก็เป็นผู้ใหญ่พอแบบพอช่วยแก้อั่นคำเว้าคำว่าแนวนั้นแนวนี้เราก็รู้สึกดีมันมีทิศทางออกหั้นน่ะ
โดย อืม
เพิ่น
แล้วก็โอเค
แม่นๆๆแม่นๆ
มีคำแนะนำให้เนาะ
แม่นมีคำแนะนำให้
ออกหาทางออกซอยกันเนาะ
แม่น
แม่นๆๆโอ้ ก็ถือว่าทางเจ้าก็ ฮักกับเพิ่นนี่นะอะอาจจะฮักเพิ่นจักเปอร์เซ็นต์อะอยากรู้นี่นะ
ความรักบ่ก็ตอนนี้ก็ร้อยอยู่ใด
แม่น
<laughs> ถ้าบ่ร้อยนี่บ่จะบ่ฟังความเพิ่น
<laughs> บ่ผิด
โอ
เด็ดขาด้จะบ่มาปิดเด็ดขาดเพราะว่าเรายังบ่แม่นคนที่แบบว่า
โดยๆๆ
อืม
คนที่เรามักเดะแต่ในเมื่อคนที่เรามักเราต้องอยู่ได้
อืม
ใช้ชีวิตร่วมกันได้แต่ถ้าว่าเราฝืนใจตัวเองมันก็บ่อยากโอเคแล้วก็จะบ่ปิดอีกหั้นน่ะ
แม่นๆๆ
แม่น
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาก็โอเคแล้ว
แม่น
อืม
เรื่องน่ะเรื่องหน้าตาหรือว่าเรื่องนิสัยถือว่าพอใช้ได้เนาะ
ก็
แม่นใช้ได้
<laughs>
ก็ถือว่าปิดใจนี่ร้อยกับคนนี้เนาะ คนอื่นมานี่คือสิบ่ได้เลย
โดยแบบ
เอาคือสมมุติ
<laughs> ส่วนมากเพิ่นโทรมานี่เวลาอะไรเพิ่นโทรมาหาเจ้านี่
เพิ่นโทรมานี่เนาะประมาณถ้าแม่นตอนเช้านี่คือ 7:40 ปลายแต่ถ้าแม่นตอนเที่ยงนี่ 11 โมงหา 12 โมงและถ้าแม่นตอนแลงนี่ 4 โมงหา 8 9 โมงหรือว่า 10 โมงหรือว่าเราสิค้างสายเลยก็ได้ประมาณนี้
อ๋อ
เสมอต้นเสมอปลายเนาะ
จะแจ้งก็ได้ แม่น
บ่ให้เว้าแล้วสมมุติกลางคืนนี่คุยกันดึกบ่
ก็ดึกประมาณ 11 12 โมง
ป๊าดโธ่บ่ให้เว้าเลยนะเนาะ <laughs> คำเว้านี่จักมาแต่ไส
คนเรากำลังมาแรงเนาะช่วงนี้
แม่นๆๆๆ
คนอื่นสายอื่นสิโทรมาก็บ่สนแน่เนาะ
เออเพราะว่า
ค้างไว้อยู่หั่นแหละ
แม่น
แม่นๆโอ้ ก็ถือว่าร้อยใจเพิ่นนี่เนาะสวัสดเนาะ
โดย
กับคนนี้หั้นนะ
เพิ่นก็ร้อยทั้งคู่
คนอื่น สมมุติว่าคนแบบ FC ซะเนี่ยมาเห็นแบบนี้หั้นนะแล้วเพิ่นโอ๊ยจั่งใดข้อยอยากไป ขอเฟซขอ LINE ยังสิแจกคือเก่าอยู่บ่
อันนี้บ่
บ่แจกแล้วแม่นบ่
บ่ได้แล้วแม่นเพราะว่าเราก็มีเจ้าของแล้วก็เราก็บ่อยากให้คนอื่นมาเสียเวลานำหั้นนะ
โดยๆๆๆ
ออกขึ้นไปได้บ่ให้เพิ่นเสียเวลาอีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่มีเวลาลมกับเพิ่นพร้อมเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แม่ นๆๆโอ้ ก็สิบ่เราก็สิบ่ได้แจกเนาะสวัสดเนาะเพิ่นขอมาก็ป๊าดเด้อ
ก็หยุดแจก หยุดแจกก่อนเนาะ
เอา
หยุดแจ้งชั่วคราว
สมมุติว่าทางสวัสดเขาเจ้าจ้างนี่ซะไวบ่โทร
เขาจ้างก็ต้องถามสาวสุกก่อนนะเนาะว่าสิเป็นจังไดให้แจกบ่แจกไปก็เสีย FC อีกเนาะจะได้ถึงสิว่าโอ๊ยสาวสุกไปใจแล้วก็ยังนั่นนี่อีกเนาะ
แบบช่องมาแบบคือ FC ทะลึ่งหั้นนะเออแต่ข้อยก็อยากได้
แม่นแม่น
<laughs>
สาวสุกแบบนี้นะผู้อยู่ปิดใจก็ยังแบบน่ะให้สวัสดบังคับสวัสดมาแบบนี้หั้นนะสวัสดก็ต้องมาทำสาวสุกก่อนเนาะ
ถามสาวสุกก่อนว่าเป็นจังไดสาวสุกพร้อมบ่เนาะ
แต่ก็คือสิบ่ได้ดอกเพราะว่าเรายืนยันว่าเราสิบ่แจกเด้
อืม
แม่นอยู่
เรายืนยันสิบ่แจกก็คือว่าลมกับคนนี้คนเดียว
เลย
แม่น
เนาะ อ่ะคนต่อไปก็ บ่มี
รอเบิ่งกันรอเบิ่งจังว่าอันที่อ้ายเพิ่นสิล่มไปฮอดขั้นใดเสมอต้นเสมอปลายเบิ่งเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ถ้าเพิ่นเสมอต้นเสมอปลายคือว่า รอแต่วันที่สมหวัง ถ้าเพิ่นเปลี่ยนไปก็ จักสิเป็นแนวใดจังว่ากันใหม่
เอาใหม่ เริ่มต้นใหม่อีก
แม่น
แม่น เราบ่ลองเราบ่รู้
แม่น
ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ
แม่น
หลายคนเข้ามาหาก็คือความนี่แหละคนหลายคนเข้ามาหาแต่ว่านิสัยใจคอมันบ่คือกัน
เลย
เนาะ
แม่น
อันนี้คือทางซาสุก็คิดว่าคนนี้ดีกับเจ้าเนาะผัวเจ้าสัมผัสได้เด้ผัวเจ้าคุยกับเรา
เลย รู้สึกดีทุกอย่างเนาะ
แม่น รู้สึกดีทุกอย่างแต่เวลาคุยกันไปก็บ่ได้เราก็แบบว่า
แม่น
บ่ได้แบบว่ามักเว้าให้ความหวังอิหยังมีแต่แบบเราเบิ่งการกระทำมีแต่เบิ่งการกระทำเราว่าเออเราเอออ้ายนี่เลาแบบเฮ็ดได้นะเว้าได้คือคำใดคือคำนั้นแบบนั้นหั้นนะ
อ๋อ
เพิ่นเว้าน่าเชื่อถือเนาะ
ก็เลย แม่น
หรือแบบคือการเว้าการจาอิหยังเนาะเราคุยมันก็แตกต่างกับคนอื่นว่าซั่นซะเนาะ
เลย
บางเทื่อเราคุยกันแล้วมันมีความอบอุ่นเนาะ
แม่น
เออต่างๆที่เราคุยมาเราก็เลยอยากหยุดกับคนนี้ แล้วก็ลองเบิ่งเนาะก็
เลย
ลองเบิ่ง
ขอให้ทางสาวสุขกับอ้ายเพิ่นสมหวังกันเนาะ
เลยเลย
ก็หวังว่าสิได้เป็นคู่ผัวเมียหรือว่า
โดย
ภรรยาคันว่าแม่นแท้ก็อย่าลืมทางเราเนาะ
โดย
<laughs> เนาะ
เพราะว่าจังใดถ้าหาเพิ่นสมบังทั้งอ้ายเพิ่นก็สิให้ทีมงานเฮามาเปิดตัวเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
แม่นเว้าบ่ได้แล้วขี่รถไกลเพราะว่าอ้าวบ่แนมข่อยซ้ำ <laughs>
<laughs> บ่ปานนั้น
ก็ว่าหยอกเพิ่นแหละเนาะ
โดย
โดยโดยโดยทางสวัสดิ์ที่มีหยังถามเอื้อยเพิ่นบ่
ก็บ่มีหยังแล้วเนาะก็คือฮู้กันแล้วมื้อนี้ว่าสาวสุขเพิ่นก็ปิดคลิปหรือว่าปิดใจเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดย
ก็มีแต่เฮาก็สิได้ขอตัวลำลาให้เพิ่นทั้งคู่สมบังฮักแพงกันตลอดไปเนาะ แต่เฮาก็สิขอลา
แม่น
FC ไว้วงนี้นำกันไปพร้อมๆกันตอนนี้เนี่ยเนาะวันนี้เนาะให้สาวสุขอันสมบังในความฮักอีกครั้งนี้เนาะ
โดย โดยโดยโดย
สาธุ
โดยสบายด
โดยโดย
ขอบใจเด้อ
สบายดี ี